อันนี้คือกระเป๋า Alpaka Vertex Pouch Mini ขนาด สอง ลิตร มันคือกระเป๋า Vertex Pouch รุ่นยอดฮิตจากขนาดเดิมนะครับ เขาก็ย่อรุ่นยอดฮิตที่ยอดขายถล่มทลายมากตอนที่เปิดตัวนะฮะ และพอเป็นเวอร์ชันนี้เขาก็ย่อให้มันเล็กลงเหลือเท่านี้นะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานในแบบอื่นๆมากขึ้น และต้องการอะไรที่เล็กๆ ให้เหมาะกับคนที่ของน้อย และเวลาสะพายมันก็จะดูมีขนาดเล็กลงนะครับ มันสามารถใช้งานได้ สอง รูปแบบนะ คือเป็นกระเป๋า cross body แล้วก็เป็นกระเป๋า tech case ที่เป็นกระเป๋า pouch แต่ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือมันตั้งโต๊ะได้ ใช้เป็น desk caddy ครับ เหมือนกับเป็นกระเป๋าที่วางบนโต๊ะ organize ของหยิบของใช้ชึบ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 แบบนี้ อันนี้คือจุดเด่นของมัน เดี๋ยวผมสะพายให้ดูก่อน ถ้าเกิดคุณใช้เป็นกระเป๋า cross body นะฮะ คุณก็สะพายเข้าไปแบบนี้ ขนาดมันจะประมาณนี้ครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนนะฮะ สะพายแบบ cross body อันนี้ปรับสายยาวสุดแล้วนะครับ และถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนให้กลายเป็นกระเป๋า pouch คุณก็ปลดสายออกแบบง่ายๆเลยฮะ เพราะว่าอันนี้เขาใช้ระบบ Maglock C ที่มันสามารถจะหมุนได้เยอะขนาดนี้เข้ากับสรีระการสะพาย ส่วนการปลดนี่แค่จิ้มเข้าไปแล้วก็ดันหลุดแล้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันจิ้มดันหลุด แล้วถ้าเกิดอยากจะใส่กลับวางแล้วแบบนี้เลย ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นกระเป๋า pouch แบบนี้แล้วนะครับ คุณสามารถเอาไปใส่ในเป้กระเป๋าเดินทาง เพื่อ organize ของได้สบายๆเลยฮะ สมมติว่าคุณมีเป้โล่งๆแบบนี้นะฮะ คุณก็ใช้ตัว Vertex Pouch Mini เนี่ยเป็นเป้ organize วางเข้าไปแบบนี้เลยก็ได้ หรือคุณจะวางไปแบบแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีของวางตรงเซตตรงนี้ไอ้ความที่มันเป็นกระเป๋าที่ใบเล็กลงขนาดนี้ครับ มันสามารถจะเข้ากับขนาดของเป้คุณได้ง่ายครับ แบบนี้นะ แล้วคุณก็เปิดใช้งานเวลาที่คุณแบบหยิบของ organize ชุบๆๆแบบนี้ ปิดหรือหยิบออกมาเลย ใช้เป็นกระเป๋า pouch แบบหยิบของจัดการของเสร็จแล้วก็รูดซิป เก็บไว้ในเป้แบบนี้นะฮะ ปิดเป้ เรียบร้อย เนี่ยถ้าคุณมีเป้โล่งๆ ที่ไม่ใช่เป้กระเป๋ากล้อง คุณก็ใช้ Vertex Pouch เป็นกระเป๋า pouch ได้เลย หรือว่าคุณใช้มันเป็น Desk Caddy นะฮะ ก็คือใช้วางบนโต๊ะ มันสามารถตั้งได้แบบนี้ แล้วพอเปิดมาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นแม่เหล็ก ปิดทึกเข้าไปเลย แล้วเวลาทำงานนะฮะ เราก็มีคอมอยู่นี้ใช่ไหมเออเราก็ทำงานไปทำนู่นทำนี่กดอัปดงอัปเดตอะไรแบบนี้ไปนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราจะหยิบของเอา power bank หยิบมานี่มันก็หยิบได้ง่ายๆ จากการจัดการไหมขัดฟันอ่าหยิบอย่างนี้ ลูกอมสตาร์บัคเอามากินเล่นขณะทำงาน กระดาษทิชชู่หยุกยา ยาแก้ปวดหัวนะฮะ ลูกค้าสั่งแก้งาน มือถือมือถือก็เก็บในนี้ได้นะครับแบบนี้ หรือว่าจะหยิบการ์ดหยิบของอะไรจากตรงซิปตรงนี้ได้เลยนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นซิป Quick Access เวลาใช้งานเราก็รูดหยิบของ อันนี้เราก็ใส่พวกบัตรพวกอะไรแบบนี้เอาไว้นะแต่เวลาที่เราใช้เป็น Desk Caddy เนี่ยเราก็รูดแบบนี้ ติดเข้าไป แล้วซิปตรงนี้ครับมันก็สามารถจะเข้าช่อง Quick Access เมื่อกี้ได้เหมือนกัน มันจะเชื่อมกันระหว่างด้านหน้าด้านหลัง มันจะเป็นแบบนี้ฮะ mechanic มัน นี่ครับมันจะเชื่อมกันได้แบบนี้ เพราะงั้นไม่ว่าคุณจะเปิดฝาลงหรือปิดฝาเข้าไป คุณก็สามารถจะ access เข้ามาในช่องตะข่ายอันนี้ได้ เรามาดูจากรอบนอกกระเป๋ากันก่อนนะฮะ ตัวผ้าด้านนอกเนี่ยเป็นผ้า Asoflux สามร้อย ดี มีเคลือบกันน้ำแล้วก็ripstop ขาดและไม่รันต่อนะฮะ แล้วก็จะมีช่อง Quick Access นะฮะอยู่ตรงนี้ ตัวซิปช่องหลักจะเป็นซิปผ้า วาย เค เค อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นซิปกันน้ำนะ แต่เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าว่าทำไมมันถึงเป็นซิปผ้าไม่เป็นซิป วาย เค เค AquaGuard กันน้ำซิปตรงนี้เป็นซิป วาย เค เค AquaGuard เป็นซิปกันน้ำกันน้ำแค่ช่องนี้ทำไมช่องนี้ไม่กัน เออ นั่นสิ ตัวมือจับซิปเป็น Hypalon แข็งแรงทนทานทนต่อการดึงแข็งแรงมาก ไม่ต้องห่วงว่ามันจะขาด ด้านหลังกระเป๋าจะมีสายนะฮะ สามารถจะจับขึ้นมาคล้ายๆเป็นหูหิ้วครับ ตัวสายเนี่ยแข็งแรง เป็นวัสดุคล้ายกับ seat belt รถยนต์ก็จะมีความแบบมันๆนิดๆนะ ดูแบบแข็งแรงมาก ด้านล่างเนี่ยจะมี D-ring ครับ เอาไว้ใช้กับตัว stabilizer strap ได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวคล้อง Maglock C ซึ่งถ้าคุณไม่อยากได้ไอ้หูหมีแบบนี้ ผมเรียกเป็นหูหมีเพราะมันขึ้นมาแบบนี้ไงเผื่อแบบไม่อยากให้กระเป๋าดูเหมือนหมีนะ คุณก็สามารถจะเอาออกได้ เอาอะไรมาคล้องแทนก็ได้ มันก็จะมีความแบบแข็งแรงแบบเหนียวๆนะ ถ้าจะปลดเข้าปลดออกก็บอกไว้ก่อนว่าอย่าปลดเข้าปลดออกบ่อยฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียว แล้วใส่ยากประมาณนึง มันไม่ได้ง่ายแบบ Maglock C ที่วางแล้วปึ๊กเข้าไปเลย ส่วนสาย crossbody ที่ให้มานะครับ ตรงตัว pad ตรงนี้ก็จะเป็น pad แบบหนานุ่มแบบนี้เลย ด้านหลังของ pad จะเป็นผ้าที่มีความละมุนต่อผิวเรานะฮะ ต่อให้คุณไม่ใส่เสื้อนะฮะ คุณก็จะไม่รู้สึกเหมือนโดนขูดเข้าไปที่ผิวหนังอันบอบบางของคุณนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้า Asoflux นะครับ สีเดียวกับกระเป๋านะ สมมติคุณซื้อกระเป๋าสีเขียว คุณก็จะได้ผ้าตรงตัว pad เนี่ยเป็นสีเขียวแบบนี้นะฮะ แล้วเขาก็ดีไซน์ให้มันเป็นกลัดดำข้างๆ ซึ่งจริงๆมันก็คือเนื้อจากด้านหลังนี่แหละมาแบบนี้ดูเท่ๆ แล้วตัวสายเนี่ยก็สามารถปรับความยาวได้ อันนี้ก็ตามมาตรฐานสายกระเป๋านะ ปรับยาวได้แบบนี้ แล้วก็จะมีตัวหนีบสายให้สายมันไม่ดูแตกออกมา คุณก็เลื่อนให้มันแบบพอดีพอดีเนี่ยทำให้สายดูเรียบร้อยทั้งสองด้านก็สามารถจะปรับความยาวของสายได้ แล้วเมื่อคุณปรับความยาวได้ยาวสุดเนี่ยมันจะยาวขนาดนี้เลยนะฮะ แล้วตัว pad เนี่ยคุณก็สามารถจะเลื่อนได้นะ อยากให้มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ของไหล่คุณเนี่ยปรับได้ตามสบายตามสรีระการสะพายของคุณเลยนะ และตัวล็อกตัวนี้นะครับเขาจะใช้ระบบ Maglock C มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คุณก็ติดเข้าไปตรงตัวรับ Maglock C แบบนี้เลย ทั้งสองข้าง อีกข้างหนึ่งก็แบบนี้ ติดง่ายถอดง่ายครับระบบ Maglock C นี่ และเวลาที่คุณปรับให้มันยาวสุด มันจะมาอยู่ตรงนี้เลยครับ มันเลยสะโพกไปอีกนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนเนี่ย อันนี้มันยาวมากเลยนะ มันยาวเกือบมาถึงเข่าแล้วอะนี่คือสายที่คุณสามารถจะปรับได้ ส่วนถ้าเกิดคุณปรับให้สั้นสุดเนี่ย แต่ไม่ว่าคุณจะปรับยังไง คุณก็ต้องคำนวณดูนะว่า pad อยู่ตรงกลางนะ เพราะ pad มันเลื่อนได้ บางทีคุณจะคิดว่า เอ๊ะทำไม pad มันเบี้ยวๆไปฝั่งหนึ่งอ๋อ มันไม่เลื่อน ผมก็ปรับให้สั้นสุดแล้ว มันก็จะสั้นประมาณนี้ พอสะพายเข้าไป สั้นสุดอยู่เหนือสะโพกขึ้นมา จะสั้นประมาณนี้ อ่าเผื่อบางคนเอามาสะพายแบบนี้ ด้านหน้า มันก็จะมาอยู่ตรงพุงครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงใช้ใบนี้ผมว่าจะขนาดพอดีเลย ปรับไม่ต้องยาวมาก แล้วก็อยู่แบบนี้ เรื่องที่ค้างไว้ก็คือซิปทำไมต้องเป็นซิปผ้า เพราะว่ากระเป๋า Vertex เนี่ย มันจะมีความเป็นสี่เหลี่ยม เห็นไหม แล้วเวลาที่เรารูดซิปเนี่ยมันจะโค้งมากๆแบบนี้เป็นเหมือนโค้งอันตรายครับไอ้ความที่มันเป็นโค้งแบบนี้มันทำให้ถ้าเกิดเขาใช้เป็นซิป วาย เค เค AquaGuard แบบนี้มันจะมีความรูดแล้วมันจะหนึบ เห็นความรูดแล้วหนึบไหมแต่ถ้าเกิดเป็นซิป วาย เค เค อาร์ ซี ซิปผ้าเนี่ยเวลารูดมันจะมีความลื่น ลื่นกว่า AquaGuard เยอะฟังจากเสียงเนี่ย มันจะมีความหนึบเนาะพอเป็นซิปผ้าพอเป็น AquaGuard คนละเสียงนะฮะแล้วมันเลยทำให้เวลาที่เรารูดซิปและตีโค้งเข้าไปเนี่ยมัน smooth แบบนี้เลย แล้วก็เปิดออกมาปุ๊บนี่คือทำไมถึงควรจะเป็นซิปผ้าแต่สำหรับคนที่กลัวว่ากระเป๋าเนี่ยไปโดนน้ำโดนฝนแล้วน้ำจะซึมเข้าไปข้างในหรือเปล่าไม่ต้องกลัวครับเขามีลิ้นตรงนี้ครับมาคอยรับคอยซับน้ำช่วยได้เยอะเลยนะฮะถ้าน้ำซึมเข้าไปอย่างมากเนี่ยมันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้ครับลิ้นตรงนี้มันก็จะแค่ชื้นคุณก็เอาไปตากหรือคุณจะเอาไดร์เป่าอะไรก็แล้วแต่ลิ้นตรงนี้อยู่ไปถึงตรงข้างล่างตรงซิปตรงนี้เลยนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเขาคิดเผื่อเรื่องนี้ไว้แล้วช่องข้างในเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสามช่องหลักและมีช่องตะข่ายทั้งหมดสามจุดและมีช่องซ่อนที่เป็นแม่เหล็กอยู่หนึ่งจุดตรงกลางและตัวแบ่งช่องหลักสองช่องเนี่ยจะมีความเป็นแอคคอเดียนผมเอาของออกให้ดู ความเป็นแอคคอเดียนคือตรงนี้ครับมันสามารถที่จะดันเข้าไปชิดแบบนี้ได้เลยสมมติว่าคุณต้องการพื้นที่กว้างมากๆช่องด้านหน้าเนี่ยของที่คุณใส่มันมีขนาดแบบเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้คุณก็ดันตัวแอคคอเดียนเนี่ยเข้าไปชิดแบบนี้แล้วคุณก็ใช้เป็นกระเป๋าที่มี space แบบเต็มๆแบบนี้ได้เลยกล้อง Alpha เซเว่น ซี Mark ทู ติดเลนส์ เอฟ อี ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะวางเข้าไปอย่างนี้เลยใส่ได้ครับ ปิดได้ด้วยตึงนิดๆแต่ใส่ได้ อันนี้คือความสามารถในการที่มันสามารถจะปรับขนาดให้เข้ากับของที่เราจะใส่หรือว่าของของคุณเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดใหญ่แต่ว่าเป็นของบางๆคุณก็เลื่อนตัว accordion มาแล้วคุณก็ใส่ของเข้าไปเลยอย่างของผมเนี่ยผมจะใส่ power bank ไว้ด้านหลังเพราะงั้นช่องหลังผมเนี่ยจะบางๆประมาณนี้นะครับกระเป๋าตังค์ช่องด้านหน้านี่ใส่พวกของใช้ในชีวิตประจำวัน นี่ก็ยัดยัดเข้าไปตรงนี้นะสมมุตินะอันนี้ยังไม่จัดระเบียบนะสมมติว่าคุณจะยัดให้มันเต็มช่องแบบนี้เลยนะฮะยุกยาช่องด้านหน้าเอาเยอะๆแบบนี้ช่องด้านหลังแบบนี้ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นผ้าฟีดนุ่มๆมีความเป็นกำมะหยี่ทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งฝั่งด้านหลังด้านนี้แล้วก็ฝั่งตัว partition ตรงนี้ก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปฝั่งไหนก็ได้คุณก็มั่นใจว่าโทรศัพท์จะไม่ไปคูดไม่ว่าจะเป็นฝั่งกล้องหรือฝั่งหน้าจอใส่เข้าไปแบบนี้เลยอ่อนละมุนกับโทรศัพท์สุดๆเพราะงั้นตอนนี้ถ้าเกิดคุณใส่ของเข้าไปเต็มๆเนี่ยมันก็จะออกมาทรงประมาณนี้ แต่นอกจากความที่มันเป็นช่องแบบนี้เขาก็มีช่องตะข่ายตรงนี้นะครับเขาก็จะให้มาสำหรับการจัดระเบียบสองช่องแล้วก็ตรงฝากระเป๋าอีกช่องหนึ่งซึ่งถ้าคุณใส่ของเข้าไปในช่องตะข่ายเนี่ยมันก็ไปกินพื้นที่ในช่องหลักนั่นแหละเพียงแต่ว่าคุณกันไม่ให้ของที่คุณต้องหยิบใช้บ่อยๆเนี่ยมันเข้าไประเนระนาดปะปนอยู่กับของที่อยู่ในช่องหลักอย่างเช่นกรณีผมเนี่ยนะผมจะหยิบใช้แว่นดำบ่อยเวลาขับรถแว่นโลฟผมก็ใส่ไว้ในช่องตะข่ายแบบผมหยิบไหมขัดฟันบ่อยผมก็ใส่ไว้ในช่องตะข่ายแบบนี้ผมหยิบลูกอมสตาร์บัคบ่อยผมก็เอาลูกอมสตาร์บัคใส่ไว้ช่องนี้ช่องตะข่ายมันก็จะ organize ของได้แบบนี้เลยส่วนช่องตะข่ายตรงฝาโอเคคุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันโป่งๆมันใส่อะไรได้เยอะเลยใช่ไหมพี่ก็ใช่ครับมันก็ใส่ได้เยอะแต่คุณต้องไม่ลืมว่าต่อให้คุณใส่เข้าไปยังไงก็ตามทีเนี่ยมันก็จะมากินพื้นที่เวลาที่คุณปิดเนี่ยตรงหัวกระเป๋าแบบนี้อยู่ดีเห็นไหมนี่ตรงนี้เพราะงั้นถ้าเกิดคุณใส่ของที่สูงขึ้นมาตรงนี้มันก็จะมาชนกับไอ้ตรงหัวกระเป๋าเพราะว่าตรงฝากระเป๋าเนี่ยมันปิดเข้าไปแบบเฉียงๆเห็นไหมอย่างงี้จึ๊บตรงนี้ถ้าเกิดคุณใส่หนานะมันก็จะต้องเฉียงตัดพอดีกับตรงนี้เพราะงั้นถ้าเกิดคุณใส่อะไรที่แบบสูงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะมาชนกันแบบนี้ได้แต่ถามว่าใส่ได้ไหมถ้าไม่สูงมากมันก็ใส่ได้แหละแต่ว่าคุณก็ concern ว่าก็อย่าใส่อะไรที่สูงมากอย่างผมเนี่ยเพื่อความสะดวกในการใช้งานผมก็จะใส่เป็นอะไรที่ บางๆนิดนึง เช่นใส่บัตรฟิตเนสใส่บัตรอะไรก็ได้ หรือว่ามี power bank บางๆเงี้ยผมก็ใส่ power bank บางๆเข้าไปตรงนี้ได้ แต่ว่าถามว่าสะดวกไหม power bank บางๆก็โอเค แต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่าเปิดปิดฝากระเป๋าแล้วมันหนักอ่ะผมจะไม่ค่อยชอบให้อะไรมันหนักๆอยู่ตรงฝากระเป๋า ผมก็จะใส่เป็นคล้ายๆกับบัตรที่แบบเดี๋ยวหยิบเข้าหยิบออกง่ายๆ เพราะมัน access ได้จากด้านหน้าด้วยไงเนี่ยสมมติว่าใส่อย่างนี้ฮะด้านหน้าผมก็เปิด access ตรงนี้ปุ๊บ หยิบบัตรที่ใช้บ่อยๆได้ ช่องตาข่ายก็ใส่แบบนี้ และทีนี้เขามีอีกช่องหนึ่งครับ เป็นช่องที่อยู่ตรงกลางตัว partition accordion ก็คือช่องนี้ครับ เป็นช่องแม่เหล็ก ใส่อะไรดี ส่วนตัวผมนะ ผมจะเอาไว้ใส่แบบพวกเหรียญที่เขาทอนมาอะไรเงี้ย ไม่มีที่จะใส่ใส่ในนี้ไว้ก่อน แล้วก็ผมใช้ใส่พวกบัตรจอดรถ สมมติว่าบัตรยูทิปเป็นบัตรจอดรถนะ ผมก็แบบนี้เลย ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วติดปึ๊กเข้าไป แล้วไอ้ช่องตรงนี้ผมก็ใส่ใบเสร็จ พวกใบเสร็จที่ต้องสะสม แล้วเดี๋ยวเอาไปประทับตาบัตรจอดรถอ่ะ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าจอดรถ ผมก็เอาใบเสร็จเนี่ยวางวางวางเข้าแบบนี้ แล้วก็แม่เหล็กติดปึ๊บแบบนี้ สมมติว่าคุณได้ใบเสร็จมาจากร้านข้าวที่คุณไปกินเรียบร้อยนะ ผมก็พับแบบนี้ แล้วผมก็เอาใส่นี้วางไว้งี้เลย แล้วก็ติดปึ๊กเข้าไป ให้พวกเกี่ยวกับบัตรจอดรถและใบเสร็จมันอยู่รวมกันตรงนี้ คือใบเสร็จคุณจะเยอะคุณนึกออกไหมคือคุณอาจจะมีใบเสร็จมากกว่าหนึ่งใบเนี่ย คุณก็เอาทุกอย่างมารวมกันตรงนี้ครับ หนีบไว้แบบนี้เลยทำให้คุณเนี่ยจะไม่ลืมว่าเดี๋ยวฉันจะไปประทับตาบัตรจอดรถ ใบเสร็จฉันอยู่ไหน และหลังจากประทับตาบัตรจอดรถแล้วจะออกเนี่ย ถ้าต้องคืนบัตรหรือว่าต้องเช็คสแกนว่าต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าเนี่ย ไอ้บัตรจอดรถคุณน่ะมันอยู่ตรงนี้นะเว้ย มันจะ organize ชีวิตได้ง่าย ผมจะใช้วิธีแบบนี้เลย พอใส่ของเข้าไปให้มันเต็มที่แล้ว มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ หูฟัง True Wireless นะ ใส่ไว้ด้านหน้า ลิปมัน กระดาษทิชชู่เปียก กระดาษทิชชู่แห้ง ยาไทลีนอลแก้ปวดหัวนะฮะ บัตรปตท Privilege ใส่ไว้นี่ โทรศัพท์ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ติดเคสพี่ตะก้า ใส่ไปตรงนี้ แล้วก็ถ้ามีเหรียญอีก ผมก็โยนเข้าไปอย่างนี้ แบบนี้ครับ แล้วก็ปิด รูดซิปแบบลื่นๆ ซิปผ้าใช้งานแบบนี้ อยากหยิบบัตรตรงนี้เลย ส่วนผ้าด้านในตรงนี้นะครับ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ X-Grid Ripstop หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี สีเทา มันคือลาย X-Grid หรือคุณจะดูเป็นข้าวหลามตัดเล็กๆ แบบนี้ก็ได้ ก็มีความ Ripstop ก็คือขาดและไม่รันต่อทนทานต่อการที่คุณจะหยิบของใส่กึกกักกึกกักอะไรอย่างนี้นะฮะ ผ้าข้างในก็ทนทานใช้ได้คุณภาพดีนะ น้ำหนักกระเป๋าใบนี้ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ความจุ สอง ลิตร Alpaka Vertex Pouch Mini ถ้าใครชอบกระเป๋า Alpaka Vertex Pouch Mini สามารถช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟ ทู โก ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada TikTok Line Shopping ก็ search ชื่อร้าน I Love to Go ได้ครับ หรือถ้าใครอยากได้ส่วนลดพิเศษ ทัก Line at I love to go มีส่วนลดให้ครับ หรือถ้าใครอยากลองไปจับกระเป๋าตัวเป็นๆนะฮะ สามารถไปจับได้ที่ร้าน Alpaka เมกะบางนาชั้น สอง ร้าน Alpaka เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สาม ร้าน Urban Active เดอะพรอมนาดชั้น หนึ่ง ร้าน Urban Active เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สาม ร้าน Urban Active เซ็นทรัลพระราม สาม ชั้น สอง ร้าน The Gadget Pack เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ